สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางวัน เดือนมีนาคม 1-31 มีนาคมนะครับ 2564 ดวงของคุณเป็นอย่างไรเริ่มจากเรื่องของการงานนะครับ การงานของคนเกิดวันพุธกลางวัน เป็นงานที่เรียกว่าถือว่าดีนะครับ มีความมั่นคง มีความยอมได้รับการยอมรับเชื่อถือนะครับ เป็นไพ่สังฆราช ก็เรียกว่า งานของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ น่าจะเป็นช่วงที่เรียกว่า มันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่าสำหรับคนที่ทำกิจการมานานๆเนี่ยเรียกว่าลูกค้าของคุณเนี่ย มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความเชื่อถือ
ให้ความเชื่อถือ
ในตัวคุณมากๆนะครับ คุณดูมีเครดิตที่ดีมากนะครับถ้างั้นก็นั่นน่าจะหมายความว่าลูกค้าก็น่าจะยังคงอยู่กับคุณ ยังคงศรัทธาคุณ ยังคงมอบหมายการงานให้กับคุณเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างกินเงินเดือน ก็เรียกว่าเจ้านายก็คงรู้สึกว่า คนอย่างคุณเนี่ยไว้วางใจได้ทำงานได้ดีทำงานได้ละเอียดรอบคอบนะครับ คุณก็จะถูกสังคมมองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เครดิตใช้ได้น่าเชื่อถือนะครับนั่นหมายความว่าการงานของคุณก็น่าจะไปเป็นในทิศทางที่ดีมากๆนะครับ
แล้วก็ซื่อสัตย์
ในเดือนมีนาคม
ค่ะ
แล้วมาดูเรื่องการเงินนะครับ การเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ การเงินเนี่ยอาจจะดู ไม่ค่อยดีนักนะครับ ถือว่า อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือ ไม่เป็นไปสอดคล้องกับการงานนักนะครับ ก็จะคล้ายๆกับคนที่เกิดวันก่อนหน้านี้นะครับ การงานของคุณเนี่ยโอเคแล้วล่ะนะครับ มั่นคง แต่ว่าการเงินอาจจะยัง ไม่ค่อยมีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่มันก็ยังมีเงินก็ยังดีนะครับ หรือคุณอาจจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะครับ คุณไม่ได้มีเงินที่เพิ่มขึ้นมามาก แต่มันอาจจะมีรายจ่ายมากที่ต้องใช้ไป เรื่องของสุขภาพที่อ่อนแอลง เรื่องของแต่เดี๋ยวมาดูไพ่สุขภาพ confirm อีกนะว่ามีปัญหาหรือเปล่า
อืม อือฮึ
นะครับ แต่มันมีแนวโน้มว่าจะมีเรื่องใช้จ่าย ของเรื่องเงินค่อนข้างพอสมควรนะฮะหรืออาจจะเป็น เรื่องใช้จ่ายที่เกี่ยวกับที่หลับที่นอนของคุณก็ได้นะ นะครับ หรือภายในบ้านของคุณเนี่ยมันจะมีเรื่องภาระใช้จ่ายนั่นแหละนะครับ แล้วก็เลยทำให้การเงินของคุณโดยรวมไม่ค่อยดีนักในเดือนมีนาคมนะครับ ถ้างั้นก็ระมัดระวังการใช้จ่ายวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะครับ ลองดูเรื่องความรักครับ
ส่วนความรักของคนเกิดวันพุธวัน วันพุธกลางวันสดใสร่าเริงชุ่มชื่นเบิกบานใจนะคะความรักงานดีแล้วใช่เปล่างานดีเป็นที่เชื่อถือของคนอื่นเงินไม่ค่อยดีแต่ความรักดีก็โอเคนะคะความรักสดชื่นแจ่มใสเบิกบานสำหรับคนโสดก็อาจจะมีชายหนุ่มหรือหญิงสาวมาจีบทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะทำหรืออาจจะมีของฝากของขวัญอะไรมาทำให้รู้สึกตัวเอง
อืม อืม
มีความสุขหัวใจพองโตก็ได้ค่ะแล้วส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องดีๆอะไรกันเกิดขึ้นอาจจะแบบว่าได้พากันไปเที่ยวได้มีการพูดหวานๆหรือได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะดังนั้นคนวันพุธกลางวันความรักดีเยี่ยมค่ะหรืออาจจะได้ของฝากเดือนนี้บ่อยมากเลยก็ได้นะคะมีนาคมไม่ว่าจะทั้งคนโสดหรือคนมีคู่ก็ตาม
ครับ ยินดีด้วยนะ
ส่วนในเรื่อง
อืม
สุขภาพ
ครับ
อยากเปลี่ยนมาเกิดวันพุธไหมพี่
<chuckles> โดยเฉพาะเรื่องความรักเนาะ
ส่วนสุขภาพคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะสุขภาพนะ
<chuckles>
สุขภาพ สุขภาพก็อาจจะมี
นั่นไง
ก็
เมื่อกี้มันบอกไปแล้วเนาะตั้งแต่เรื่องการใช้เงินนะครับ
ใช่ ใช่
เออเป๊ะเลยนะครับ
ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ
นะครับสุขภาพอาจจะมีปัญหา
อาจจะเป็นเพราะว่างานดีเงินดีค่ะแล้วก็คือได้ไพ่ใบนี้ก็สุขภาพก็อาจจะมีอาการเรื่องเกี่ยวกับความดันต่ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพอะไรที่เป็นกรรมพันธุ์มาตั้งที่ คนในครอบครัวเคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงอ่ะก็ตรวจเช็คสุขภาพให้ดีๆนะคะแล้วก็ ไพ่ใบนี้ออกมานี่ก็อยากจะแนะนำให้ทำยังไงดีพี่ไก่ที่จะไม่ได้เกิดอาการความดันต่ำออกกำลังกายดีไหม
ก็
ก็คือคงจะต้องแนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆบ้างนะคะเพราะว่าการที่เราบางทีหยุดนิ่งอยู่กับที่มากไปหรือเครียดหรือรู้สึกว่าตัวเองรับภาระ
ครับ ใช่ มันอาจจะอยู่ในท่าเดิมนานๆอยู่ในที่
อือฮึ
เดิมนานๆอาจจะทำให้ สภาวะร่างกายมันไม่กระฉับกระเฉงนะ
อือฮึอือฮึแล้วบางทีมันอาจจะมาจากอารมณ์ที่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบรับภาระหรือมีหนี้สินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเกิดความเครียดได้ง่ายนะคะดังนั้น
ก็อาจจะทำอย่างที่คุณไก่แนะนำ เนี่ย
ระวังเรื่องความดันต่ำเรื่องความเครียดแล้วก็โรคที่เป็นมาจากกรรมพันธุ์เราจะได้ไม่เกิดเป็นภาพสี่ดาบอันอย่างนั้นนะคะสุขภาพค่อนข้างสอดคล้องกับเรื่องการเงินนะพี่เนาะที่ว่าจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
อืม นะครับ การเงินเนาะ อาจจะ ใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพนะครับ
อืมค่ะค่ะ
งั้นดูแลสุขภาพของคุณให้ดีเงินจะได้ไม่รั่วไหลเนาะเอาเงินไปใช้จ่ายกับเรื่องบ้านเรื่องที่นกที่หลับที่นอนอะไรพวกนี้ยังโอเคกว่าเนาะถ้าเกิดมันเก่ามันอะไรมากแล้วนะครับ
ใช่ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็วางแผนการใช้เงินแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับคนที่เกิดวัน
ใช่ค่ะ
พุธกลางวันก็
วันพุธกลางวัน
ขอให้คุณโชคดีนะครับ